น่ากินเวอร์แม่
น่ากินเวอร์มั้ง
น่ากินเวอร์กินก่อน
ใครจะกินเวอร์
หนูกินเวอร์มาก ทุกคนคะกินไหมคะมะม่วงเปรี้ยวหวานมากค่ะ
มะม่วงเปรี้ยวหวานมาก ยังไงอะ
มีปลาร้าด้วยนะคะ
มีปลาร้าด้วย
ค่ะค่ะ
จกอย่างนี้เลยจ้า
จ้า วันนี้ร้านแม่ แม่เลยไม่ต้องเป็นห่วงใดเลย ไม่ต้องว่าใครซื่อบื้อหรอก
อืม
หนูไม่ซื่อบื้อแม่นั่นแหละซื่อบื้อ นี่เสียงอ่ะใครได้ยินเสียงปะ ใครได้ยินเสียงปะ
ไม่ยิน
อร่อยทุกเสียง
อร่อยไหมคะ
อร่อยมาก
ชวนทุกคนมากินเร็ว
เปรี้ยวหวานมาก ถ้าใครจะกินเนี่ยคอมเมนต์ช่องหนูเลย
อืม
แม่ในโทรศัพท์หนูมีช่องหนูด้วย
มี
แต่เป็นรูปแม่ แต่เป็นรูปแม่ใช่ไหมแม่
อืมรูปหนูแหละ
แต่แม่เป็นคนถ่าย
อืม
แต่หนูกดดูแล้วก็กดดูหูแม่แล้วก็หนูดูมันเป็นรูปแม่ทาอะไรนะ จำไม่ได้อ๋อ
ทาโลชั่นทาครีม
ทาโลชั่นทาครีมใช่ไหม
อืม
มันอยู่ในโทรศัพท์พ่อ
ใช่ อร่อย
ขอแม่มาให้หนูเยอะๆนะคะ
<laughs> อร่อยค่ะ
ถ้าเขาจะกินแต่ มีสติกเกอร์แถมให้ด้วยนะคะมีสติกเกอร์แถมให้
สติ๊กเกอร์อะไร
สติกเกอร์ลูกเป็ด
อืม
ของอายมีเยอะมาก
อืม
มันด้วยจะแค่อร่อยมาก
อ่ะเข้ากล้อง อร่อยค่ะ อืม